เอาเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยถ้ำค้างคาวก็เปิดแล้วนะ เราจะไปเข้าถ้ำค้างคาวกันครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเขาจะเอากวางที่บาดเจ็บออกไปแล้วนะ เราไม่ต้องช่วยมันแล้ว เราอาจจะเดินไปที่ถ้ำได้เลยหรือเปล่า โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้กวางไปเปิดนะ เดี๋ยวรอดูครับว่าไปได้เลยหรือเปล่า ผมเจอถ้ำค้างคาวแล้วว่ะ มันอยู่ไม่ไกลเว้ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่เนาะ ใช่แหละนะครับ แต่ทำไมมันดูเล็กๆวะ มันดูเล็กกว่าก่อนหน้านี้ปะ โอ้ เข้าได้เลยด้วยเหรอ เข้า โอ้ โอ้ มาถึงผมเข้าเลยว่ะทุกคนครับ ผมว่าจริงๆเรายังไม่ควรเข้าเว้ย แต่ผมเข้าเลย โอเค เขาบอกว่าค้างคาวเนี่ย มันตาบอดนะครับ เราต้องหลบตอนที่มันกรีดร้องนะครับ มันโจมตีด้วยคลื่นเสียงแน่ๆเลย เฮ้ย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  ตัวแปลกๆเพียบเลยครับ โอ้ย เฮ้ยผมต้องออกก่อนละ โอ้ย ว้าว เฮ้ยผมต้องผมต้องคายพวกนี้ก่อน ต้องคายพวกนี้ก่อน ถึงจะออกได้ โอเค ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน มันยังเร็วเกินไปที่เราจะบุกครับ แคมป์ไฟเราก็ยังอัพไปไม่ถึงไหนเลยนะ อาวุธเราก็น้อยนะครับ ไฟฉายเราก็ไม่มี เดี๋ยวเราต้องเตรียมของมาให้ครบก่อน ค่อยลงไปใหม่ เดี๋ยวตอนนี้ผมออกฟาร์มของก่อนแล้วกันทุกคน เพื่อหาแบบปืนหากระสุนนะครับ จะได้เข้าไปสู้ได้แบบชิลๆกว่าเดิมนะ อัพแคมป์ไฟด้วยครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปในถ้ำค้างคาวเนี่ย สู้ๆอยู่ไฟดับก็งงเลยทีนี้ กวางกลับมาแล้วทุกคน ตอนนี้กวางกลับมาไล่เราแล้วครับ แต่ว่ามีร่องรอยของการบาดเจ็บนะ ที่เขากับที่ขานะครับ ผมได้ไฟฉายมาแล้วทุกคน เป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้กับค้างคาวได้น่าจะดีครับ เพราะมันอยู่ในความมืดใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องเอาไฟฉายเข้าไปครับ ได้ปืนลูกโม่มาเพิ่มด้วยครับ ผมว่าผมอาจจะพร้อมเข้าแล้วว่ะ แต่ว่ายังก่อน เราหาไปเยอะๆครับ เอาให้พร้อมจริงๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยมันมีถ้ำหลายที่จังเลย อันนี้เป็นอีกถ้ำหนึ่งครับ คนละที่กันกับเมื่อกี้ น่าสนใจผมลองเข้าดิ อ้าว อันนี้ยังเข้าไม่ได้ เราอาจจะต้องหาอะไรมาเคลียร์ หรือไม่เราอาจจะต้องไปเข้าถ้ำแรกก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมว่าผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมจะเข้าไปในถ้ำค้างคาวอันแรกแล้ว ผมมีหน้าไม้นะ ผมมีแบนเดจครับ แล้วผมก็มีปืนลูกโม่ สี่สิบกว่านัดนะ แล้วก็แคมป์ไฟก็เป็น เลเวลสี่ที่เกือบเต็มนะครับ น่าจะแวะไปเข้าถ้ำได้อยู่โดยที่แคมป์ไฟอาจจะไม่ดับ ป่ะไปเลยครับ แต่ว่าเราต้องเตรียมเสบียงไปหน่อยวะนี่ครับเสบียงผม ผมไม่มีซุปนะ มาถ้ำค้างคาว รอบสองครับ เราฉายอ๋อเขาบอกให้เราฉายไฟใส่ อันนี้ เออ ผมไปอ่านมาตรงหน้าอัปเดตเฮ้ย เฮ้ยต้องหลบต้องหลบ อ๋อมันตาบอดเราต้องหลบครับ เขาบอกให้เราฉายไฟใส่คริสตัลนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างในถ้ำ ตรงนี้เราก็แอบยิงเอาจะได้ไม่เปลืองกระสุนนะทุกคน ชิวๆนะครับ ตรงนั้นมีเรืองแสงด้วยครับเรืองแสงรูปค้างคาว และมันก็ร้องอีกแล้วผมต้องหลบ แล้วมันก็บินไปโอเค เราไปต่อเลย โหมืดนะเนี่ย กลางคืนแล้วด้วยคือกวางคงไม่เกิดที่นี่ป่ะ อุ้ยผมโดนผมโดนผมโดนคลื่นเสียงค้างคาวว่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงนะ ยังชิวๆครับไปต่อ ตอนนี้ผมเริ่มหิวนะเสบียงอาหารผมก็เอามาน้อยด้วย มืดโคตร มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลบได้ครับ เรามีกล่องล้างตรงนี้ให้หลบอยู่ กินอาหารจนหมดแล้วทุกคนตอนนี้ โอ้นี่ไงคริสตัลโอ้ยโอ้โหบ้านเพียบ โอเค เราเติมไฟก่อน เรียบร้อยครับสว่างขึ้นมาหน่อย ตรงนี้รูปอะไรอีกเนี่ย รูปค้างคาวนะครับ กำลังปล่อยคลื่นเสียง ไปต่อไปต่อผมว่าผมวิ่งไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมหิวนะ เวลานี่อะไรเนี่ย โอ้ ลองเข้ามา กด โอ้ เป็นการทำความเคารพรูปปั้นครับโอ้มีรูปปั้นกวางกับรูปปั้นแพะถ้าเราทำความเคารพรูปปั้นกวางเนี่ยเดี๋ยวผมปิดผมปิดไฟฉายก่อนผมปิดไฟฉายก่อนเดี๋ยวแบตหมดเออ ทำความเคารพรูปปั้นกวางจะได้ เวลาช่วงกลางวันจะมากขึ้นครับแล้วตอนกลางคืนจะน้อยลงแต่ถ้าเราทำความเคารพรูปปั้นแพะนะจะทำให้ฟ้าผ่าเนี่ยลดลงครับผมเอารูปปั้นกวางดีกว่า โอเคสองอันได้ปะ สองอันไม่ได้ ไม่เป็นไรโอ้ย อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร แค่เป็นรูปปั้นที่ถูกทำความเคารพเฉยๆก็เลยมีเสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดังขึ้นเมื่อกี้ อันนี้แหละระเบิด อ่าตรงนี้เราระเบิดได้ครับเราระเบิดถ้ำได้ ตรงนี้เขาไม่ให้เราเข้าครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมต้องออกไปหาอะไรกินก่อนว่ะไม่ได้แล้วกลับก่อนครับทุกคน บอกเลยว่ารอบนี้ผมต้องกลับไปทำซุปว่ะ ทุกคนผมเจอถ้ำว่ะ ถ้ำอันที่สามครับตรงนี้ สรุปว่ามันมีหลายถ้ำนะ ตอนนี้เจอสามถ้ำนะครับ ขีดเลขไว้เนี่ย อันที่สาม ไม่รู้ว่ามีสี่ห้าหกหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้ผมพร้อมเลยครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำซุปนะ เยอะๆ แล้วเราก็จะไปบุกถ้ำต่อเลยครับ โอเคทุกคนผมพร้อมแล้ว ตอนนี้ได้ซุปมาสิบสองถ้วยครับ ผมพร้อมจะไประเบิดถ้ำแล้วทุกคนครับ ระเบิดเลยครับ เรียบร้อย กระเด็นเลยเทไปหมด แล้วพอออกมาเป็นที่ไหน อันที่สองแน่เลย นี่ไงจริงด้วยครับ พอระเบิดมาเป็นทางเข้าอันที่สอง แล้วเราไปไหนต่อได้ ทางนี้มีทางไปต่อ งั้นผมไปเลยครับ อาจจะเดินไปเจอทางที่สามหรือเปล่า หุย โอเค ต่อสู้ครับ เฮ้ยเหมือนมันโหดขึ้นนะ ผมว่ามันโหดขึ้นนะเว้ย พอเป็นถ้ำชั้นสอง เติมไฟก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งมาขอเติมไฟแป๊บนึง เฮ้ยตีเบาจะตายเฮ้ยตัวนี้ตีเบามาก โอ้อ่อนนี่หว่านึกว่าโหด ตีโคตรเบาเลยนะครับ นี่ยืนสู้เลย ยืนสู้ได้เลย ไปต่อ ตรงนี้มีแสงสว่างครับที่เขียนว่าลัทธิเนี่ยกำลังบูชากวางอยู่ เฮ้ยนี่มันตัวใหญ่ขึ้นนี่หว่า ไอตัวนี้โหดแน่นอน เราจะไม่โดนมันตีนะครับทุกคน เรียบร้อย ไปต่อไปต่อ มืดมาก โอ้ยโอ้ยค้างคาว โอ้โห มันทำตกใจตลอดเลยว่ะ ตรงนี้รูปอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้คน อันนี้ค้างคาว อันนี้กวางเหรอ กวางโดนจับเหรอ ใช่ปะวะ อ่า มีรูปปั้นอีกแล้ว กวางกับค้างคาว มา เรามาดูกันว่าผมจะบูชาตัวอะไรดี อันนี้จะลดแถบความหิวครับ ถ้าบูชาค้างคาว และถ้าบูชากวางเลเวลสองก็เหมือนเดิม จะเพิ่มเวลากลางวันลดเวลากลางคืนครับ ผมเอาค้างคาวแล้วกัน รอบนี้ สุดยอด โอ้ยอ๋อโอเค โอเค ปกติ ปกติ ไม่มีอะไร โอเค เราระเบิดถ้ำครับ ประตูถ้ำที่สาม อย่างนี้ก็แปลว่ามันมีประตูที่สี่ดิใช่ป่ะทุกคน เรายังไปต่อได้เนี่ย ไกลนะ ไกลอยู่นะ ผมมันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นว่ะ ตอนนี้มีแต่ตัวใหญ่แล้ววะ กระสุนปืนลูกโม่ผมจะหมดแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมยังมีไรเฟิลอยู่ อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปแพะวิ่งไปที่ภูเขาไฟอ๋ออันนี้รูปภูเขาไฟนะ โอ้ผมโดนผมโดน ผมโดนคลื่นค้างคาว ไปต่อครับ โอ้ในนี้มีแผนที่ด้วยว่ะดูดิ แผนที่เป็นแบบเป็นดันเจียนเลยอะ ทุกคนไฟฉายผมจะหมดว่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีให้เติม เราต้องไปต่อครับ เฮ้ยถ้าผมหนีขึ้นข้างบนได้ว่ะ หนีขึ้นบนเนี้ย เฮ้ยตามได้เฮ้ย โอ้ยจะตายแล้ว หิวก่อน เฮ้ยมันโหดกว่าที่คิดว่ะพวกนี้ เฮ้ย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 เดินติดเดินติด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กูขอตั้งหลักแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ โอเคไปครับ โหมันมืดมากเลยว่ะ เยอะมากด้วย ศัตรูโคตรเยอะครับ หนีขึ้นข้างบนก็ไม่ได้มันตามได้เว้ย และตอนนี้กระสุนไรเฟิลผมก็จะหมดแล้วนะ ผมจะเหลือแค่หน้าไม้ว่ะทุกคนครับ คือตอนนี้หวังว่าถ้ำมันจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดสักทีเพราะว่าไฟฉายผมจะหมดแล้วด้วย โอ้ไม่ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมผมต้องออกแล้วผมต้องออกแล้ว ทุกคนผมต้องออกแล้วตอนนี้ผมต้องวิ่งกลับก่อน เฮ้ยหรือว่าผมไม่ออกแต่ว่าผมต้องสู้โดยสู้ในความมืดอะ ได้อยู่นะชิวๆเดี๋ยวเราเปิดเปิดแมปดูเอาก็ได้ครับว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนนี่เห็นปะ ดูแมปได้โอเคสู้ในความมืดเลยไฟฉายไม่มีแล้ว เข้าไปในความมืดครับ เราต้องคอยฟังเสียง เราต้องใช้ความสามารถของค้างคาวครับในการฟัง เราได้ได้ยิน ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มีคริสตัลให้เติมไฟแต่ว่า ไฟผมไม่มีแล้ว แต่ว่าผมดูแมปได้อุ้ยนี่ไงเติมไฟ โอเคมาไปเติมไฟคริสตัลแป๊บนึง เยี่ยมครับ ยังดีว่าเขามีไฟให้เราเติมนะ อ่าเจอที่บูชาแล้วว่ะ อันนี้เป็นนกฮูกกับกวางครับ เฮ้ยนกฮูกกับแพะเว้ย แพะก็จะได้ ลดการฟ้าผ่า แต่ถ้าเป็นนกฮูก ลดฝนตกว่ะ ลดฝนตกดีกว่านะครับ ผมรำคาญมากฝนตกเนี่ย ผมว่าที่นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วปะ ยังมีทางไปต่ออีกว่ะ โอเคงั้นผมระเบิดถ้ำก่อน ออกไปดูดิว่าตรงนี้ออกไปแล้วเป็นตรงไหน ตรงนี้ อันที่สี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีเข้าถ้ำ กวางไล่เมื่อกี้กวางไล่ ไปต่อ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะอันตรายมากๆนะ และก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเหลือแค่หน้าไม้แล้วด้วยตอนนี้ เฮ้ยแต่ว่าผมมีอันนี้ โดน อันนี้แหละของดีทุกคน ดูดิ โคตรแรงนะครับ มืดมาก ผมไม่อยากใช้ไฟฉายนะ เพราะว่ามันจะเปลืองครับ ก็เลยต้องเดินเข้าไปช้าๆแบบนี้ โอเค เราเติมไฟ แล้วก็ปิดไฟฉายไปเลย แล้วก็ไปต่อครับ มีรูปปั้นของแพะที่สู้กับนกฮูกนะ ใช่วะ มันมันไม่ใช่รูปปั้นนี่หว่า มันเป็นรูปเรืองแสงอะไรรูปปั้นวะ มั่วแล้ว ตรงนี้มีอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันเป็นรูปแมวเลยเนี่ย ทุกคนเกมนี้มีแมวด้วยวะ โอ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าอะไร เฮ้ยเอาจริงๆป่ะ แผนที่เนี่ยในถ้ำเนี่ยมีเท่านี้ อย่าบอกนะว่าผมจะต้องไปแบบอย่างนี้เลยไปเนี่ย เยอะเกินนะครับ เขาให้ไปแค่ไหนผมก็ไปเท่านั้นน่ะ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วด้วยว่าสถานการณ์ข้างนอกก็เป็นไงบ้างนะ แคมป์ไฟดับไปหรือยัง แต่มันก็ยังไม่ขึ้นนะนะว่ามันจะดับอ่ะ และมันก็ยังไม่ขึ้นด้วยเวลาทีมานะครับ ก็เลยไม่สนใจแล้ว อยู่ในนี้อย่างเดียวเลย เฮ้ยนี้ ชั้นสุดท้ายเหรอ แล้วทำไมมันล็อกกรงขังไว้แบบนั้นน่ะ ผมต้องทำอะไรวะทุกคน อ๋อรู้แล้ว หรือว่า หรือว่าแคมป์ไฟผมมันยังไม่เป็นเลเวลหกวะ เราเลยยังไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน ได้เวลาออกไปดูโลกภายนอกครับ ไปอัพแคมป์ให้เป็นเลเวลหกด้วย เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มของแล้วก็ไปอัพแคมป์ไฟแป๊บนึงทุกคนครับ ได้เสื้อเหล็กด้วย เยี่ยมเลย โอเค เรียบร้อย โอ้ลัทธิมาบุกพอดีเลยว่ะ คืนนี้นะครับ เรากลับขึ้นมาจากถ้ำพอดี ตอนนี้ผมก็พร้อมลงไปในถ้ำชั้นสุดท้ายนะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่นะครับ มา มันให้บูชารูปปั้นอีกแล้วครับ อันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย รอบนี้บูชานกฮูกเหมือนเดิม ลดฝนตกนะครับ และก็ระเบิดถ้ำ และก็มีทางไปต่อไหม ไม่มี โอเค ผมเคลียร์ดันเจียนได้แล้วนะครับ กว่าจะหมดนะ ไม่มีทางไปต่อนะทุกคนนะ ไป มีห้าอันเลยทีเดียวครับ สรุปง่ายๆก็คือถ้ำนี้นะ เป็นที่ที่เราเข้าไปเอา คือเรียกว่าไง เรียกว่าเข้าไปเอาเลยวะ เนี่ย เอฟเฟกต์พวกเนี้ย เข้ามาบูชารูปปั้นนะครับ เพื่อรับเอฟเฟกต์ต่างๆนะ ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ จัดว่าโอเคอยู่นะ ดีอยู่ ผมก็เคลียร์ถ้ำค้างคาวทั้งหมดแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ เราเข้ามาดูถ้ำค้างคาวกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ใครที่มาที่นี่นะ ก็เตรียมอาวุธมาเยอะๆครับ เออ แต่ว่า อาจจะมาหลายคนก็ได้นะ เออ ถ้าเล่นหลายคน มาหลายคนก็จะเร็วขึ้นใช่ปะอันนี้ผมมาคนเดียวด้วยไง ก็คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ